สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้พี่คนนี้นะคะ นวพรนะคะ หรือพี่อีฟเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าพี่เขาสั่งอะไรไป ก็สั่งเป็นเบโกะ1ชิ้น งาน รีเมนต์1ชิ้นนะคะ นี่นะคะ งานรีเมนต์1ชิ้น อันนี้คือแพ็กเกจเนาะ แล้วก็บางแผ่นนะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจมานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ เป็นของ iBoom นะคะ จะเป็นครีมพับเนาะ ครีมพับแกะ iBoom นะคะ พี่เขาจัดส่งแบบลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ของแถมไปให้พี่เขาเนาะนี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นของแถม แล้วก็จะเป็นเจ้ากระดาษฝอยนะคะ ก็ใส่ลงไปให้พี่เขาเนาะ โอเค ใส่ไปให้เต็มกล่องเลย นี่ไง โอเค โอเค แล้วก็แพ็คกันเลยนะคะ ก็ขอให้พี่เขาชอบนะคะ กับเจ้ากระดาษฝอยน้อยๆของเราเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะคะ อันนี้ก็ติดสติกเกอร์คำว่า Thank you ไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ขอบคุณลูกค้าของทางร้านนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่พี่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย